Ooh, strawberry skies. Ooh, butterflies inside. Monday morning like a one, two, three. Saw you laughing, didn't notice me. Your blue sweater, messy golden hair. I just froze, I forgot how to breathe. Math class doodles, hearts on my page. Wrote your name in a secret code language. Every glance feels like a sweet escape. Hope this daydream never fades away.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องหนูฟิน Memory นะคะ จะพาทุกคนไปเจอจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าทะเลอีสานใต้ที่แรกของอุบล ไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหน เพราะหนูไปครั้งแรก เห็นกันว่าพื้นที่ใหญ่มากและคนไปกันเยอะมาก ตอนนี้หนูกำลังเดินทางไปนะคะ ประมาณอีกสักสามนาทีก็จะถึงแล้ว ก่อนถึงก็จะเจออ่าคาเฟ่นะคะสวยๆอยู่ตรงนี้ แล้วขับรถไปอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแลนด์มาร์คของเราแล้ว ที่หนูตั้งใจจะไปก็คือมันมีรีวิวใน TikTok เยอะมากมากมากเยอะมาก แล้วก็สถานที่ไม่ไกลจากตรงที่หนูไปเลย ประมาณสามสิบนาทีก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้เราปักหมุดไปที่นั่น อยากจะบอกว่าน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าที่หนูเห็นในรีวิวคือสวย สวยใหญ่กว้าง บรรยากาศคือดีสุดๆไปเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนที่เราดูไหมตื่นเต้นมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้ไปดูมากนะจ๊ะ เห็นว่ามีค่าบัตรด้วย ต้องไปดูว่าค่าบัตรจากคนละกี่บาทมันคุ้มไหม หนูไปช่วงเย็นนะคะ ทุกคนจ๋า หนูไปช่วงเย็น เพราะว่าหนูจะไปเอาอ่าบรรยากาศช่วงยามเย็นตอนกลางคืนน่าจะสวยมาก เพราะว่าที่นี่เขาเปิดไฟ ตามระยะทางที่เราไปก็จะเจอพวกอ่าสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงกันไหม ดูสิ <laughs> ก็เจอพวกควายนะคะ ควายวัวตามท้องถนนคือบรรยากาศจริงเรียวจริงนะจ๊ะอ่ะใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ จำหน่ายตั๋วเช็คอินเช็คเอาท์
อ่าในในส่วนนี้ลูกค้าจะได้เป็น คูปองส่วนลดอาหารนะครับท่านละห้าสิบบาท
ค่ะ
รวมเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ คนละแปดสิบใช่ไหมคะ
อ่าเป็นคนละแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบเดี๋ยวผมติด wristband ให้สักครู่นะครับ
สามารถแลกรับแก้วน้ำ
คูปองอาหารอ่ารบกวนใช้ภายในวันนี้นะครับ
ได้ค่ะ
สั่งกาแฟหรือว่าสั่งเป็นอาหารแล้วก็ใช้เป็นส่วนลดได้เลย
ได้ค่ะ
ตัว wristband แลกน้ำนะครับ จะเป็นน้ำ refill เติมได้ไม่อั้นอยู่ได้จนถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ มาครั้งแรก
เคยมาอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
อืม
ทางเข้าด้านนี้เลยนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ว้าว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 ไปเลยจ้า
ขอตัวเรียบร้อยแล้วที่จะแจ้ง
สวยมาก โอ้ ของจริงสวยนะ โอเคเลยนะเนี่ย ว้าวว้าว มาถึงแล้วค่ะ อนันตลี อุบลราชธานี เป็นที่พักผ่อน โรงแรม แล้วก็ อ่าอาหารนะคะ มีเยอะมาก มันจะเป็นคล้ายๆกับอ๋อรีสอร์ททุกคน ใครที่ผ่านมาอุบลก็อย่าลืมแวะมานะ หนูมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าดีจะพาครอบครัวมาเลย ฮ่าฮ่าสวยไหม สวยไหมเออ
สวย
<gasps> บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลจริงๆเลยอ่ะ ดูชี โอ้โห มันเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศได้มาก ชอบมาก คนชอบที่สุดน่าจะเป็นโอปป้านะ <laughs> ยิ้มตลอดเลย ย่า อานันตา <gasps> สวยมาก ถ่ายได้ไหม <gasps>
สวยนะ
สวยนะ กินข้าวไหมหิวข้าวอ่ะ
กินข้าว กินข้าว
ถ่ายให้ฉันหน่อยได้ไหม สวยมาก มันเหมือนทะเลอ่ะ เหมือนทะเลมาก มันเป็น ขาดไหมเนี่ย
บ๊ายบายจ้าทุกคนเย็นสบายมากที่นี่ นอนหลับสบายมาก ช่วยยกฉันหน่อย ช่วยยกฉันขึ้นหน่อย ฉันยกไม่ได้
พี่โฟน่าจะเล่นน้ำได้นะ ตรงนู้นนะดู มีสระว่ายน้ำด้วย เป็นห้องเป็นห้องอะค่ะ หิวข้าวไปกินข้าวไหม
กินข้าว
อืม ชอบมากเลยอ่ะ <laughs> ว้าย สวยมาก
กินข้าว
กินข้าว ไปกินข้าวปะ ไปกิน มันเหมือนแบบต่อไปอีกนะ แล้วน่าจะเดินได้อยู่นะฝั่งนั้นน่ะ สั่งอาหารได้ที่ไหน
ลูกค้าเป็นได้เป็นคูปองมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า ลูกค้าจะสั่งไปกล่องกลับบ้านหรือจะไปทานด้านล่างคะ
อ่าทานนี่ก็ได้ค่ะ
อ่า ลูกค้าถ้าทานจะมีด้านล่างนะคะลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าเดินหรือจะเอารถไหมคะ อ่า ให้คนไปส่งไหมคะ
อ่า ได้ค่ะ
ลูกค้ารอสักครู่ค่ะ
กินอาหาร โอ้มีบริการส่ง
ลูกค้าจะใช้รถกอล์ฟลงไปใช่ไหมครับหรือว่าเราจะ
อ่า ใช้รถก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้ารถกอล์ฟเดี๋ยวผมเรียกรถกอล์ฟให้
ค่ะ มีรถกอล์ฟไปส่งด้วย ดีมาก ค่าบัตรคนละแปดสิบ แต่ว่าได้คูปองอาหารมา หนึ่งร้อยบาท ถ่ายรูปเฉยๆ อืม ถ่ายรูปแบบ ขออนุญาตทุกคนนะคะ ถึงแล้วถึงโซนอาหารด้านล่างแล้ววิวโคตรดี วิวอ่าสองข้างไม่เหมือนกันเลยข้างหนึ่งจะเป็นทุ่งนา อีกข้างหนึ่งจะเป็นอ่าโซนของอนันตลีนะคะ ดูสิอีกข้างหนึ่งเป็นแม่น้ำมูลนะทุกคนสวยมาก สวยจริงสวยอะไรขนาดนี้เหมือนเราอยู่เกาะอ่าฮาวายอะไรสักอย่างเลยทุกคนจ๋าขออนุญาตแม่ค้าตัดคลิปเป็นแบบอัดเสียงนะคะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพลงแม่ค้าก็เลยขออนุญาตอัดเสียงเอาดีกว่าเนาะมาที่แรกก็จะสั่งอาหารเลย แล้วก็รอนั่งทานอย่างเดียวเลยค่ะ
ไอศกรีมด้วย
ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกัน แม่ค้าก็เลยขอโอป้าออกมาถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างนอก ก่อนเราจะไปกินข้าว ดูบรรยากาศยามเย็น ทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกอ่ะ มันสวยงามมาก นึกว่าอยู่เอ่อซานตาลิโก <laughs> คือมันสวยไปหมดเลย บรรยากาศนี้คือหาไม่ได้จากที่ไหนเลยอ่ะ มันแบบ มันเกินคำบรรยายเหมาะกับการแคมปิ้งมาก
มันสวยมาก รู้แค่ว่าอากาศแบบ feel ปูซานมาก เหมือนกันมาก อันนี้หนูรอเขาทำอาหารเสร็จ สั่งอาหารไว้ มีที่พักผ่อนค่อนข้างเยอะ อากาศดีสุด มาดูจะพามาดูโซน โอ้ลมเย็น อ๋อ โซนนี้ยังไม่เปิด ตรงสะพานก็มี ว้าว อยากให้ทุกคนมาเห็นกับตา มันสวยมาก ขอบคุณค่ะ เมนูราดหน้าครับโอ้ยวิวหลังป้าสวยมาก ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก ที่สั่งเมนูที่สั่งวันนี้โกโก้ปั่นชาเขียว ยำวุ้นเส้นราดหน้า ข้าวผัดหมูกรอบหมูกระเทียมจ้า กินราดหน้าจ้า อืมอืม อร่อย ได้อยู่นะ ถ่ายมี ถ่ายมี พาทุกคนมาแวะเฉยๆเด้ออาจจะไม่ได้แบบคลิปนานมาก อากาศดีดี เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อร่อย อาหารค่ะคะแนนเต็มสิบ ก็ได้อยู่สักเจ็ดเจ็ดแปด แต่สถานที่ดีมาก
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วค่ะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว บรรยากาศที่เราต้องการมากที่สุดก็คือช่วงเวลานี้ ไปดูบรรยากาศข้างนอกว่าจะสวยขนาดไหน
มาตอนค่ำมากไปเลยอย่างกับนิยาย
อุ้ยสวย
ถ้าอุปาบอกว่าสวยนี่คือแบบ โอ้ my god โอป้าดีมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปกินบรรยากาศ คือใช่ ย้อนบุญพลา ข้างข้าง โอ้โหกลางคืนไหม ว่ามันสิกายหลางเป็นพญานาค <laughs> เจอน้ำ อะไรนะ ว้า สวยมากทุกคน ไม่รู้จะพูดว่าอะไร คลิปนี้เป็นคลิปดื่มด่ำบรรยากาศ อาจจะไม่ได้พูดเยอะเหมือนคลิปอื่นๆ วันนี้มากินข้าวแป๊บเดียว อยากมาดูว่ามันสวยจริงๆไหม แต่อย่างที่ทุกคนเห็น มันคืออะไรอ่ะ ทำไมมันขนาดนี้อ่ะ ปฏิโท มันดีอ่ะ สำหรับคนที่อยากมายิวใจโดยเฉพาะ เพราะว่าอากาศมันแบบ ถ้าฝนไม่ตกนะ ช่วงนี้อุบลฝนตกค่อนข้างเยอะ แล้วก็น้ำท่วมเยอะมาก แต่ตรงนี้ก็คือเรามาถูกวันมาก ฝนไม่ตกเลย เดินข้ามไป ไปถึงจุดหมาย บรรยากาศคือที่สุดของที่สุด บรรยากาศดีไป ดีเกินไป ว้าบรรยากาศดีมาก What do you see? สวยมาก ไปเรา เดินยาวๆไปเลย ก็จะได้ฟิลประมาณนี้ รีสอร์ทของแท้อีพ่ออีแม่ โอ้ยดูสิท้องฟ้าแบบ โอ้วันนี้อากาศเป็นใจมาก ท้องฟ้าแบบเปิดมาก <gasps> อะไรวะเนี่ย สวยมาก คือกล้องชัด ชัดมาก พาทุกคล้ายๆภูเก็ตอะ อากาศคือ อากาศคือดีคล้ายๆภูเก็ตดู คนนี้น่าจะชอบที่สุด ว้าพ่อแม่ชอบแน่นอน ถ้าแบบนี้ มันมีห้องว่างด้วยนะ มีที่พักด้วย ทุกคน ไป เราจะคลิป เราจะจบคลิปนี้ด้วยบรรยากาศของที่นี่นะคะ อนันตา อุบลราชธานี ให้ทุกคนแวะมานะ ช่วงเทศกาลคนค่อนข้างเยอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายหน่อย ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อืม
ย <laughs>